ฉะนั้นตอนนี้หลักก็คือเราต้องไปผสมกันให้เป็นก่อน แล้วสิ่งนั้นผสมกับสิ่งนั้นได้เท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ไปดูอีกทีนะคะ วันนี้สมควรแก่เวลาไหมคะ <laughs> เอาละนะ สมควรแก่เวลาแล้วพอแล้วนะคะ เดี๋ยวไหว้พระพร้อมกันนะคะ นิดเดียวอีกนิดเดียวนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญนั่งค่ะ ให้พรก่อนนะ เอาบุญให้เขาก่อน ทุกขปัตตาจนิตทุกขาพยปตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานันททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสาภาโสโอ ปุญญสิทธานิกตสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจามยทิฏฐาวานเยมัชฌตเวริโน สัตตาติถันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการราสังสลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานังเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสถาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปทันจะปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อนุโมทามิ กล่าวลากันค่ะ
อาจาริยัง นะมามะโหตี ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอ กราบลา
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลาย จงพ้นจากความทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุโหตี กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุเดินทางกลับบ้านสะดวกปลอดภัยทุกท่านนะคะ ฝากบุญไปให้กับคนที่บ้านด้วยนะคะ